ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมที่จะยื่นร้องเรียนคุณศิวกรภูดมหลังเป่าจุดโทษแฮนด์บอลของทางด้านอัสนาวีขุนซื้ออย่างทางด้านออสมานออกมาพอใจปราสาทสายฟ้านำเร็วทำให้เกมดีขึ้นโค้ชชาบีบูโรออกมาเปิดใจขอโทษแฟนบอลหลังเปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ห้าประตูต่อศูนย์มาโกโตะรัมมุริออกมาระบายหนักหลังซาลานนท์โดนใบแดงมาอัปเดตข่าวสารกับสี่ประเด็นวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสลี่เฟบรีกับประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนสิงหาคมช่วงแรกของวันนี้แหละครับโดยประเด็นข่าวสารแรกคนนี้ครับยังไม่จบเลยครับกับการตัดสินกรรมการของทางด้านศึกไทยลีกครับเมื่อล่าสุดครับการท่าเรือสี่ครับเตรียมที่จะยื่นหนังสือร้องเรียนคุณศิวกรภูอุดมครับที่เป่าจุดโทษให้กับขอนแก่นหลังไปเช็ค วี อาร์ ครับและมองว่าอัสนาวีมังกุรารัมครับทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแหละครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านคุณเฉลิมโชค ล้ำสามนานครับประธานสโมสรการท่าเรือสี่ครับยืนยันเลยครับว่าเตรียมที่จะยื่นหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินครับในเกมบุกชนะขอนแก่นสองประตูต่อหนึ่งครับในศึกไทยลีกประจำฤดูกาลสองพันยี่สิบสี่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับหลังไม่เห็นด้วยเลยครับจากจังหวะที่ทีมนั้นครับเสียจุดโทษในเกมดังกล่าวเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ยี่สิบสี่ครับเมื่อผู้ตัดสินอย่างทางด้านคุณศิวกรภูอุดมครับได้ตัดสินใจครับให้จุดโทษกับทีมขอนแก่นภายหลังไปเช็ค วี อาร์ ครับและมองว่าอัสนาวีมังกุลาลัมครับไปทำแฮนด์บอลอย่างไรก็ตามครับสโมสรครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากนักเตะนั้นครับไม่ได้ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นผิดธรรมชาติครับโดยพิจารณาจากการเคลื่อนที่ของผู้เล่นครับขนาดนั้นครับควบคู่ไปด้วยซึ่งเป็นจังหวะที่นักเตะครับหันหลังพร้อมกับยืนยันว่าการยื่นร้องเรียนครั้งนี้ครับหลักการสำคัญครับไม่ได้อยู่ที่ผลการแข่งขันหรือเพราะทีมเสียประตูครับแต่หวังเห็นบรรทัดฐานเดียวกันครับของผู้ตัดสินไทยลีกเพื่อประโยชน์สูงที่สุดของวงการฟุตบอลไทยเลยครับและสำหรับผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมดนั้นครับประกอบไปด้วยคุณศิวกรภูดมเป็นผู้ตัดสินครับคุณภูลสวัสดิ์สำราญสุขครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งคุณวรพงษ์ประเสริฐศรีครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองคุณวีรพลหมอแพ้วครับผู้ตัดสินที่สี่ครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินวิทยาที่หนึ่งและคุณชวริตภูลประสิทธิ์ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินวิทยาที่สองนะครับโดยมีคุณสุเมธสายแววนั้นครับเป็นผู้ประเมินการตัดสินเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านมาโกโตะไทกุรัมบุรีกันหน่อยครับออกมาระบายอย่างหนักเลยครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมครับเมื่อวันที่ผ่านมาหลังเกม บี จี นั้นครับบุกไปแพ้ราชบุรีถึงถิ่นสี่ประตูต่อหนึ่งครับในศึกไทยลีกครับนัดที่สามครับ ที่มีคะแนนเท่าเดิมครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ขณะที่ราชันมังกรครับมี สี่ คะแนนครับอยู่อันดับที่ หกเลยครับโดยในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านมาโกโตะเตกุระบุรีนั้นครับกุนซือของบีจีปทุมครับออกมาเปิดใจสุดเซ็งเลยครับว่าผลการแข่งขันครับไม่เป็นไปตามที่ต้องการเสียใจครับและก็เจ็บใจครับก่อนเกมเราในเรื่องการอย่าเสียประตูเร็วครับสุดท้ายก็ดันมาพลาดในเกมนี้เลยครับและอีกอย่างครับที่อยากจะพูดเลยครับคือการตัดสินครับไม่ค่อยยุติธรรมครับทำให้เรานั้นครับต้องเล่นสิบคนตั้งแต่ต้นเกมและดู วี อาร์ ครับเป็นสิ่งที่ต้องดูอยู่แล้วครับมันเห็นบอลจริงครับแต่เมื่อโดนใบแดงเลยรู้สึกไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าผู้รักษาประตูอย่างทางด้านซารนนท์เจตนาออกมานอกกรอบครับและทำให้ธนากะผู้เล่นของราชบุรีนั้นครับเข้าถึงบอลก่อนซารนนท์ครับใช้มือปัดบอลเพื่อป้องกันจังหวะการยิงประตูถ้าเป็นแบบนี้ครับก็อาจเป็นใบแดงได้แต่จังหวะนี้ครับธนากะครับเข้าบอลไม่ทันอยู่แล้วครับคือตัวของทางด้านซารนนท์นั้นครับอยู่ในกรอบเขตโทษมันเป็นการเล่นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเจตนาครับที่อยากที่จะทำอะไรจังหวะนี้ครับค่อนข้างที่ช็อกเหมือนกันครับโดนฟ้าผ่าลงกลางสนามและพอโดนลูกที่สองครับมันก็ค่อนยากมันก็ค่อนข้างจะยากเลยครับเมื่อต้องได้สิบคนเลยครับและหลังจากนี้ครับเราต้องกลับมาแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ครับต่อให้จะโดนตัดสินแบบไม่ยุติธรรมก็ตามหากต้องงามเสียประตูให้ตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้แหละครับและโดยโปรแกรมต่อไปของทางด้านเดอะแรบบิท บีจีปทุมครับจะเปิดบ้านพบกับเชียงรายในศึกไทยลีกนัดต่อไปครับนัดที่สี่ครับในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ครับกลางสัปดาห์ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของโค้ชชาบีโมโรกันหน่อยครับกุนซือของทางด้านสิงห์เชียงรายได้ออกมากล่าวหลังนำลูกทีมนั้นครับเปิดบ้านพ่ายเละเทะเลยครับต่อบุรีรัมย์ห้าประตูต่อศูนย์ครับในศึกไทยลีกครับนัดที่สามครับเมื่อวันที่ผ่านมาครับที่สนามของทางด้านสิงห์เชียงรายสเตเดียมเนี่ยครับโดยผลจากเกมดังกล่าวนั้นครับทำให้ทัพกวางโซมาภัยครับแข่งสามนัดชนะหนึ่งแพ้ไปสองครับมีสามคะแนนครับหลังอันดับที่สิบสามของตารางครับโดยแพ้รวดในลีกสองเกมติดต่อกันหลังสุดครับและเสียประตูให้กับทีมคู่แข่งไปแล้วสิบประตูด้วยกันเลยครับและโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชชาบีโมโรครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าเกมนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมเลยครับที่เราเล่นได้ไม่ดีครับโดนถึงห้าประตูครับซึ่งในช่วงก่อนเกมครับที่เราจะเสียประตูครับฟุตบอลเราเล่นในแบบของเราได้อยู่แล้วครับแต่พอมาโดนลูกแรกครับเกมมันก็เลยเปลี่ยนครับและโดยคุณภาพนักเตะอย่างทางด้านลูคัสคิสปิมด้วยเขาก็เป็นทุกอย่างของบุรีรัมย์อยู่แล้วครับจากที่เราเห็นครับซึ่งเราเองครับก็พยายามเลยครับที่จะทำทุกอย่างในมุมมองของผมครับนักเตะเขาทำเต็มที่เลยครับแต่อย่างแรกเลยครับเรายังทำไม่ได้เท่านั้นที่เหลือครับก็ต้องกลับไปดูวิดีโอครับเพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงการเล่นใหม่และลงรายละเอียดในการซ้อมอีกทีหนึ่งเลยครับจริงอยู่แล้วครับก่อนซ้อมครับผมก็ได้ทราบข่าวถึงเรื่องของข่าวน้ำท่วมครับผมก็ได้บอกกับนักเตะทุกคนเลยครับว่าเราอยากจะมีแต้มจากทีมใหญ่ครับซึ่งต่อจากนี้ครับเราจะเจอกับทีมระดับท็อปสามของไทยลีกทั้งนั้นที่จริงครับผมก็อยากที่จะชนะให้ได้เลยเลยครับแต่พอเรามาเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนั้นครับผมก็อยากจะได้หนึ่งหรือสามแต้มเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจครับให้กับพี่น้องจากจังหวัดเชียงรายที่โดนน้ำท่วมครับและผมขอภาวนาครับให้ทุกคนปลอดภัยและต้องขอโทษครับที่เกมนี้ครับเราไม่มีสามแต้มไปเป็นเหมือนของขวัญปลอบใจให้กับทุกคนเลยครับ ส่วนการเสียสิบประตูจากสองเกมหลังสุดครับจริงเลยครับเราก็เจอกับคู่แข่งระดับท็อปของลีกทั้งการท่าเรือสี่บุรีรัมย์และด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นครับต้องมีอยู่แล้วครับที่มันต่างกันแต่ผมครับก็พยายามที่จะสู้และตอนนี้ครับเรามองถึงเกมต่อไปครับเกมนี้มันจบลงไปแล้วครับเราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปต้องทำมันหนักให้หนักขึ้นครับเราไม่ได้ปล่อยปัญหาอย่างนิ่งนอนใจครับอย่างที่เกมที่เราเสียห้าประตูเรายิงได้มาหนึ่งลูกเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับเราอยากที่จะกลับมาและแก้ไขเรื่องนี้โดยเฉพาะแต่พอเกมนี้ครับเรามาโดนอีกก็ต้องตระหนักยิ่งกว่าเดิมเลยครับว่าการบ้านที่เราได้ไปครับมันยังไม่ดีพอมันยังไม่ถูกจุดและก็ต้องกลับไปแก้ไขเพิ่มเติมกันต่อไปเลยครับโดยถึงแฟนบอลเชียงรายครับเป็นแฟนบอลที่มหัศจรรย์มากครับอย่างเกมก่อนครับที่เราแพ้ห้าประตูต่อหนึ่งพอเกมนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านจากที่ผมเคยเจอในการคุมทีมครับแฟนบอลก็คงหายไปครับแต่ตั้งแต่ผมวอร์มครับผมเห็นแฟนบอลมากันเต็มสนามครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมประหลาดใจมากทุกคนร้องเพลงเชียร์ครับหรือแม้กระทั่งในเกมที่เราโดนนำครับแฟนบอลครับก็ยังที่จะไม่หยุดเชียร์ครับไม่หยุดให้กำลังใจสิ่งนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานพยายามที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดให้ดีที่สุดพูดได้คำเดียวนะครับว่าเกมนี้ขอโทษจริงๆเลยครับและส่วนประเด็นปิดท้ายของนี้ครับเราปิดท้ายที่อีกหนึ่งทีมคืออย่างทางด้านปราสาทสายฟ้าครับกับความเคลื่อนไหวครับหลังบุกไปถล่มสิงห์เชียงรายห้าประตูต่อศูนย์ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชออตมันรอสครับแอดโค้ชของบุรีรัมย์ก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวหลังจบเกมเช่นกันเลยครับว่าก่อนจะพูดถึงเกมการแข่งขันครับผมวิจารณ์เลยครับและเข้าใจสถานการณ์น้ำท่วมที่นี่ดีครับผมหวังว่าทุกอย่างครับจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ดีขึ้นในเร็ววันครับเกมนี้ครับเราเริ่มเกมได้ดีครับแถมได้ประตูเร็วขึ้นนำครับทำให้เรานั้นครับมีโอกาสที่จะชนะเร็วมากยิ่งขึ้นและผมหวังเลยครับทำให้เราควบคุมจังหวะของเกมได้ครับเกมนี้เราน่าจะเคลื่อนเกมในรุกได้ดีกว่านี้ครับแต่นักเตะของเราครับเคลื่อนที่กันได้ดีมันเป็นเพราะเราเห็นเลยครับว่าเชียงรายยูไนเต็ดนั้นครับเล่นอย่างไรในสองเกมที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเจ้าบ้านนั้นครับเป็นทีมที่ดีมีนักเตะอายุที่น้อยครับซึ่งผมก็คิดว่าครึ่งหลังครับเราจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้แหละครับหลังจากที่เราพ่ายแพ้มาในการของทางด้านช้อปปี้คัพนั้นครับมันไม่ใช่เรื่องปกติของทีมเราครับที่มันแพ้ครับมันเลยทำให้นักเตะมีพลังในการกลับมาลงสู่สนามเพราะเราครับไม่ต้องการที่จะแพ้สองเกมติดเป็นในการทีมเยือนส่วนเรื่องของการหมุนเวียนนักเตะครับทีมของเราครับเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วครับแถมเรามีห้ารายการที่จะต้องเล่นเราก็ต้องคิดถึงอนาคตในเกมต่อไปครับก็เลยที่จะต้องหมุนเวียนนักเตะจากทางด้านคริสติกูดไม่มีชื่อของทางด้านไตทริกเราก็ต้องสลับให้นักเตะลงสนามบ้างผมก็อยากที่จะขอโทษอีกครั้งเลยครับที่เราแพ้ในเกมกลางสัปดาห์และต้องขอขอบคุณแฟนบอลครับที่ตามไปเชียร์ถึงเวียดนามและมาเชียร์ให้กำลังใจเราในเกมนี้กันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ